ภารกิจส่งท้ายของดร.โจนส์กับการตามหานาฬิกาเพื่อแก้ไขอดีต น่าประทับใจแต่ฉากบู๊แอบน้อยไปหน่อย กับเรื่องนี้นะครับ Indiana Jones and the Dial of Destiny ครับ อยากจะบอกว่าที่ไปดูมาเนี่ย รู้เรื่องนะ คือส่วนตัวเนี่ย ภาค 1 ภาค 4 เคยดูแต่ว่าแบบมันนานแล้วมันจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> จำเหตุการณ์ไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าใครติดตามก็คือจะอินเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวภาค 5 เนี่ยเขามีตัวละครเก่าที่มาจากภาคก่อนหน้านี้มา น่าจะหลายคนอยู่นะ เออ น่าจะอินแน่นอน แต่ว่าด้วยส่วนตัวเนี่ย หนังความยาวขนาดเนี่ย 2 ชั่วโมงค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ แล้วฉากสู้ต่างๆ ในเรื่องก็คือแบบมันดูแบบหน่อมแน้มอะ มันดูแบบไม่ได้แบบโหอลังการเหมือนภาคก่อนหน้านี้ที่เราเคยดูกันนะเนาะ เต็มที่ฉากต่อสู้สี่ห้าคนแค่นี้แหละฮะ แล้วก็มีแบบฉากไล่ล่าบ้างอะไรบ้าง แต่แบบเราว่ามันดูแบบมันน่าจะบู๊ได้มากกว่านี้ แต่ก็เข้าใจอายุของเขาเนาะ 80 กว่าแล้วเนาะ ดร.โจนส์ของเรานะฮะ แล้วก็ส่วนตัวจะชอบฉากตื่นเต้นสุดจะเป็นฉากใต้น้ำที่แบบไปหาสมบัติใต้น้ำก็เฮ้ยตื่นเต้นแล้วแบบนักดำน้ำหล่อมาก เป็นคนที่ดูผู้ชายหล่อจริงนะฮะ แต่ว่าเป็นคนไม่ชอบตะขาบ มันมีฉากตะขาบด้วย ฉันดูแล้วแบบขนลุกไม่ไหวจริงๆ โดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าประทับใจนะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าถ้าใครเป็นสายแอคชั่นหรือว่าดูสี่ภาคก่อนอันนี้อาจจะแบบว่าภาคนี้ดู drop เหมือนกันเนาะ โอเค ส่วนตัวก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะครับ